นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้จะให้ดูองครักษ์นะครับสองคนนะครับ สองคนโป้ย โป้ยโป้ย องครักษ์ครับอันนี้มือซ้ายนะครับ อันนี้มือขวานะครับเฮี้ยน เฮี้ยน มือขวาครับเฮี้ยน องครักษ์สองครับมือซ้ายมือขวาครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่แล้วรออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่ารออะไรนะครับรอนี่ครับ <laughs> รอครับนั่งรอ โอ้ย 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 มือซ้ายมือขวานะครับเฮียนแน่เฮียนมือซ้ายมือขวาเฮียน นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน รอนะพ่อให้กินลูก นั่งรอนะ โอเคไหม เฮียน เห็นไหมปุย <laughs> มือซ้ายมือขวา ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับติดตามกันเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแค่นี้ครับ